ถามยังล่ะ
ถามบักท่านตัวมีหนอนบ่
เนาะ
นี่เอาเบิ่งนี่ กินคาต้นไปบ่ได้คาต้น
<laughs> กินข้าวต้นเอาไหมเอาไหม
เออคาต้น
เอากินข้าวต้น
กินคาต้น
<laughs> กินข้าวต้นครับ นี่ครับพี่น้องอุ้ยต้นบักใหญ่ครับเดี๋ยว ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับภายในแคมป์ของเพิ่น อันนั้นต้นหยังนะ อะโวคาโดติโอ้ครับต้นอะโวคาโดก็มีครับเนี่ย อันนี้ก็ต้นบักเดือเนาะ อันนี้ก็ต้นบักเดือครับผม ครับนี่ครับต้นอะโวคาโดครับโอ้กำลังเป็นดอกอย่างดีเลยครับเนี่ย เอาแม่นบ่ท่านแม่นบ่ละท่าน
เขาขึ้นตรงๆบ่เป็นหยังเขาบ่ได้เอียง
แม่นบ่
ถ้าไปเอียงเนี่ยมันน้ำหนักไปข้างเดียวล้ม
ไม่รับผิดชอบเด้
เอาขึ้นตรงๆนี่ได้
ครับนี่ก็ต้นก็ยังดีครับผมยังต้นบักใหญ่เลยครับ ยังงามเลย เดี๋ยว มาเก็บน้ำ บ่าวลำปางก่อน โอเคโอ้เหยียบได้ป่ะเนี่ย
อย่าไปจับพร้อมกันเนอะ
ฮะ
เดี๋ยวอย่าไปจับพร้อมควายนะเหยียบข้างก่อน เออ
โอ้ ครับนี่ก็บ่าวลำปางครับเก็บ พอดีกับมาเที่ยวครับก็เลยมาเบิงบักท่านครับ
ใกล้ๆเหรอพี่
มีหมองเดียวในอิสราเอลครับผม
ตะซุ้ม
คิดว่า แถวนี้นะครับมีหมองเดียวครับ
กินคาต้นเนาะโอ้แซ่บแซ่บหวาน
เป็นยังไงกินข้าวต้นเดีย
มันแดงก็แซ่บ
กินขึ้นนุ่มบนตัวกินข้าวต้นนะ <laughs>
เอาสิดิฮะ
ฮะเออนั่นล่ะกินข้าวต้นครับจังสันตัว
แซ่บแซ่บ
ครับเดี๋ยวจะชิมให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
มาเบ้นมา
ครับนี่ครับพี่น้องโอ้ยมาทานครับเนี่ย มาท่านครับ มีแห่งเดียวในอิสราเอลครับ แม่นบ่ล่ะ
แม่น
แม่นบ่มองอื่นก็สิบ่
อำเภอเวซานมีต้นเดียว
มองอื่นก็สิบ่มีอยู่บ่
บ่มีมีอยู่ก็บ่หลาย
ครับเดี๋ยวกินมังหน่วยจังซี่ครับ นี่ครับหน่วยมันไม่แซ่บครับเนี่ย มาทาน เก็บอย่างเดียวครับมื้อนี้มีหนุ่มอุบลเพิ่น เป็นมือกล้องให้ครับ เหยียบได้บ่ล่ะท่าน
เหยียบดีๆตัวหม้องมีเด็กมีไม้ตัว
การเหลือบ่หลายหรอกครับเก็บไปพอได้กินครับพี่น้อง
เก็บขี้เก่าข้อยเนาะ
<laughs> หนุ่มอุบลเก็บเป็นหลายแล้วครับเก็บไป2เที่ยวแล้ว
เก็บมื้อวานนี่
บ่ได้มีโอกาสได้มาจ้าเทื่อนะครับ เหยียบได้บ่ล่ะ
อย่าหม้องมีไม้ตัว
นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวยืนดีๆก่อน เดี๋ยวผิดพลาดครับนี่ครับ
เมนเก็บมาเขียวแล้วมัน คุณภาพตัว ทุกอย่างอยู่ที่คุณภาพนะพูดเนาะ
ดังกวบเลยครับ
อือหือ
มาตรฐาน
พุทราก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยหรือว่าบักทัน
เยี่ยมมาก
นั่นแม่น่ะตัวเจ้าจับน่ะเออหันแล้ว
นี่
มันเน่านี่แม่
ได้เอามาขอสิกิน
เอา
นี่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 เจ็บไม่หยอดเลยนะ
แม่นบ่นั่นโอ้แม่นบ่
เออ
โอ้ยคักเลยนะต้องกินเบิ้งนะ
นี่ครับพี่น้อง
นี่
ต้องกินเบิ้งมักแดงแซ่บ
เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่
แดงแซ่บ
ครับนี่ครับ
ฮะ
หวานวะ
นี่ครับ
ฮะ เอารีบกลับทำไมรู้
แบบนี้ก็แซ่บครับ
ไม่หากระเทียมบอกดีวะ กระเทียมไม่เอาอ่ะ
โอเคครับแซ่บอยู่ นี่ว่านี่นี่
นี่มันแดงเอาให้หมดนะหวานด้วย
ว่านี่ไหม
อืม
เอาเห็นอยู่ดิ
เห็น
ครับท่านผู้ชมครับโอ้ยงามๆครับ หมักท่านอิสราเอลครับ
หมากแดงๆมันแดงแต่เปลือกมันซื้อ
มีแห่งเดียวในอิสราเอลบ่ครับนี่
ครับโอ้โหนั่นล่ะของแท้
แม่นบ่ เอามาจากหน่วยด้วยเทียม
ชิมสองหน่วยเลย
นั่นโยกโยกไปอีกนะไปอีกนะงาต้นน่ะนะ
นะครับก็เพิ่นมาหน่วยแบบนี้มันจะรสชาติดีนะครับแม่นบ่พูดเนี่ย
นั่นละ นั่นละละ
เนาะ
ใช้เบิ่งเนื้อมันดูหมากแนวเนื้อมันเป็นจังได ง่ายขึ้นดู
เป็นอันกัดเนาะครับก็เลยบ่อยากให้เบิ่งมันได้
เอาเบิ่งเนื้อข้างในมันก็เบิ่งกัดตัวเนาะ มันแดงแต่เปลือกซื่อๆ
แซ่บครับ
แซ่บแล้วเนาะบ่ได้กินหากินยากเด้ออยู่ประเทศนี่
นี่เหรอ เขาก็ยังว่ามีมองเลี้ยวตัวยังไงนะ
ปีละเทื่อเท่านั้นเด้ ปีละเทื่อเท่านั้นเด้อยู่นี่
คนเก่าเขาก็ว่ามีมองเลี้ยวอยู่ตัว
ครับนี่ครับ
อิสราเอลมีมองเลี้ยวดอกบัง
ประมาณครึ่งโลแล้ว ประมาณครึ่งโลแล้วโอเคแล้ว นี่ครับพี่น้องเอ้ยนี่
แซ่บ
แต่ว่าถ้าเป็นหน่วยแดงๆมันก็เป็นกลิ่นแบบแปลกๆนะ
กินบักทันเนาะ
มันจะได้แล้วก็แล้วแต่ผู้มักเนาะ แต่ถ้าหน่วยแบบนี้มันก็อีกแบบนึง
เอาไปดอง เอาไปดอง
แบบนี้มันก็แซ่บ แซ่บแบบสดๆ มาทานครับ ถือว่าพาพี่พาน้องมาเล่นเนาะครับเนาะ มาเบิ่งครับเบิ่งบักทันอิสราเอล
บ่ได้ตั้งใจมาเก็บดอกตั้งใจไปเก็บกระเทียม
แม่นครับพอดี
ก็เลยแวะมาชมพาพี่ๆเพื่อนๆชม
แวะมาเอา หนุ่มอุบลเพิ่นเอาบรอกโคลีมาให้หมู่นะครับก็เลย พากันเก็บเลย เห็นเป็นตาสวรรค์ดี เหยียบได้บ่นี่มองเลย
เฮ้ยมาเหยียบเดี๋ยวนี้
แม่นบ่ครับนี่ครับโอ้ งามๆครับ หน่วยแบบนี้ก็เอาได้ตัวนี่คือบ่เอานี่ นะหลานเอาได้เด้นี่
ได้เบิดเนี่ย
เป็นมองคอยคือหลายขึ้นอย่างนะ
เออพูดอ่ะ
เอามักใหญ่ด้วย เดี๋ยวเขาเน้นคุณภาพเนาะจะเบิ่งเดี๋ยว คุณภาพเนาะ
<laughs> คุณภาพมาดิพูดอ่ะโอ้ทางล่างอีกก็มีนี่
งั้น ว้าถูกขาดหมด
นี่โอ้หลายครับเนี่ย นี่ครับเบิ้งดีๆทางล่างก็มีครับเนี่ย
ตัวเก็บบ่เบิดซื่อๆว่านเดี๋ยวหั่น
โอ้แฟนมันดอกบางมองเนี่ย ฮะ ตัวขึ้นบ่ ไปเอาได้บ่ครับ
แซ่บครับ ตากล้องกับไทยน้ำกินน้ำ
ตากล้องก็มีปากคือกันอยู่เนาะ
มื้อนี้ก็มีนมอุบลนะครับเป็นมือกล้องไงครับ
อยู่ข้างในก็หลายครับถ้าเขาไปเก็บได้
แมน
สุดยอดเลยแต่ว่าน้ำมันหลาย
น้ำลายครับ
น้ำนี่ บักแหลมๆเลยครับคมขนาดครับนี่
โอ้ยคมแล้วครับหน้าแข้งเป็นบาทแล้วเด้อ
นี่ครับน้ำบ่ธรรมดาเลยครับนี่
แมน เก็บด้วยความระมัดระวังครับเนื่องจาก ยืนก็ยืนยากครับ
วลีบักท่านมีบ่
ฮะ
วลีบักท่าน
อย่างบรีบอกท่าน
บักท่านแทนความห่วงใย
นี่ครับ ครับได้ประมาณ1 โลแล้วครับผม1 กิโล 1,000 กิโลจากกทม มีตำนานกล่าวขานเรื่องหนึ่ง โอ้ ไป โอ้ มีแต่น้อยหน่อย ลงครับ เดี๋ยวเอาบันไดไปน้ำก่อน มาลงบนมา เอาน้ำลงใส่นี่
หั่นละโลกมองนี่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 
ฮะ
ข้างห้องน้ำนี่
นี่บ่
อืม
เอาเฮาก็ขึ้นได้ตัว
ขึ้นได้ละลาขึ้นหันละ
มา
ได้เนาะ นี่เบิดแต่น้ำลังคานี่
ครับเดี๋ยว พาพี่พาน้องขึ้นไปครับ ครับนี่ครับบรรยากาศครับผมข้างบน อันนั้นก็เป็น ตัวน้ำห้อนของเพื่อนนะครับ น้ำห้อนบ้านนี้เพื่อนก็จะใส่ เป็นถังใหญ่ๆแบบนี้ครับโอ้นานได้หลายแล้วตัวนี้ นี่ครับพี่น้องครับ อันนี้ของนานครับ ได้ประมาณโลนึงแล้ว
เอาไม่เอาน้อยใหญ่นะ
นี่ครับ อ่ะซิมให้พี่น้องเบิ่งกี่ดูหัวหน้า
ครับ
ทายน้ำกินน้ำครับ
โอ้หวานหวานเลยดิ
<laughs> มาทานครับ
หวานครับ
พอไป
พอแล้ว
ไปไป ไปไปนาน
กิโลมีอะไรอยู่
ครับนี่ครับพี่น้อง หลายๆครับเนี่ย อายุตามนี่แหละครับเนี่ยนี่โอ้โหเอาได้เลยเนี่ย
มาที่มัน
เอาได้เลยเนี่ยจะกินได้อยู่ นี่ครับแบบนี้ก็หวานครับเนี่ย นี่ครับแบบนี้ก็หวานอยู่เนี่ย นี่ครับ ไป นมบนก็กินอย่างเดียวครับ นี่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  เก็บเก็บเก็บ พูดนะพูดนะ มาทานครับ เก็บพอได้กินครับผู้ละโล เก็บไปผู้ละโลก็ยังดีครับ ทักบุญบ่เอาครับกินอย่างเดียวครับ เนื่องจากว่าเอาไปสองคลิปแล้ว <laughs>
อะไรหนึ่งนี่ ไปไป ลงให้ได้บ้าง
จัดนั่นละของแซ่บ โอ้แซ่บบ่แบบนี้
หวานหวาน
อ่ะไปพอละ ครับกับผ้าพี่น้องๆนะครับ เก็บหมักท่านครับ เก็บไปกับพ่อได้กินครับ เก็บไปพ่อได้กินกับอันตรายหน่อยนึงครับย่ำยางสิละยางน้ำ สังกะสีครับ
จับรถนะ
ฮึบ
ยุบลงมือมานี่
ไป สวรรค์แต่อะโวคาโดเพิ่นเนาะ ดอกคือคักแท้ดอก เอาถือของเข้าไปน้ำนั่นสองถุงเลย ขอบคุณครับเอา ครับมื้อนี้กับผ้าพี่ผ้าน้องนะครับมา เที่ยวชมนะครับ แคมป์นี้เป็นแคมป์ป่าสม งานของเพิ่นคือปลูกสมเขียวหวานปลูกสมโอมีหลายสมครับสมสั้นไล่ สวรรค์ที่นี่แหละครับ ดอกอะโวคาโดครับเนี่ยกำลัง ดอกกำลังหลายครับเพียบเลย
ต้มบักนาว
ต้นบักเดือบรรยากาศดีครับหมองนี้ บรรยากาศดีครับ ครับก็สำหรับในคลิปนี้ก็โชคชัยอินไทยแลนด์แล้วก็หนุ่มอุบลลูกอีสานแล้วก็พร้อมด้วยนานเอกครับ ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้นะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆครับ ก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับให้พี่ๆน้องๆอยู่ดีมีแห้งกันทุกคนครับสวัสดีครับ โอ้ครับนี่ครับโอ้ยคัก
ถ้าจะเก็บวันนั้นแล้วได้กระเทียม
อ้าวคือว่าแล้ว แปลแนวอื่นก็ได้ตัว ครับมื้อนี้เลิกงานเร็วครับก็เลยมาหาเก็บ ของนะครับ แมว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  แมวแมวแมว แมวนี่มีอยู่สู่หม่องครับมีอยู่ทุกแคมป์ครับแมว
ออกข้างไงเนาะ
แคมป์ผมเฮงหลาย นี่ครับบรรยากาศครับผมสำหรับ แคมป์ป่าส้ม โอเคครับไปพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ